ร้านบุฟเฟ่ต์เตือนภัยลูกค้าสั่งแซลมอน 30 ที่ แต่แท้จริงแล้วแอบขโมยกลับบ้าน เมื่อวันที่ 28 เมษายนที่ผ่านมาทางร้านบุฟเฟ่ชื่อดังแห่งหนึ่ง ได้เจอกับเรื่องราวสุดเจ็บช้ำที่เรียกได้ว่าเจอพฤติกรรมสุดแย่ของลูกค้ากลุ่มหนึ่ง โดยลูกค้าได้มีการสั่งแซลมอนซาซิมิจำนวนเยอะมาก แต่กลับอาศัยจังหวะที่คนในร้านเผลอขโมยหยิบไปใส่ในกระเป๋าที่เตรียมเอาไว้ จนทางร้านต้องออกมาเตือนภัย โดยได้ระบุข้อความว่า วันนี้มาโพสต์เตือนภัย และขอความเห็นใจอย่าทำแบบนี้กับร้านเลยนะคะ ทางร้านก็แบกรับต้นทุนมาเยอะมากแล้ว ขอความเห็นใจเถอะค่ะ วันที่ 28 เวลาประมาณบ่าย 2:40 เจ้าของร้านก็ดูความเรียบร้อยของร้านตามปกติ แต่มาแปลกใจว่าทำไมลูกค้าโต๊ะ 11 สั่งแซลมอนซาซิมิเยอะจัง สั่งไป 30 ที่ หลังจากนั้นก็มีเรื่องไม่คาดคิดเกิดขึ้น ลูกค้าได้นำป้ายมาบังเอาไว้ มองซ้ายมองขวาดูว่ามีพนักงานอยู่แถวนั้นหรือไม่ เมื่อไม่มีพนักงานแล้ว ลูกค้าจึงได้หยิบแซลมอนใส่กระเป๋าที่เตรียมมา จากนั้นก็นั่งทานปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น ก่อนเช็คบิลเจ้าของร้านจึงโทรไปคุยกับลูกค้า ว่าได้เห็นการกระทำดังกล่าวแล้ว คือการขโมยนะคะ ทางร้านได้บันทึกวิดีโอไว้แล้ว แต่ไม่ได้แจ้งความแต่อย่างใด ให้ลูกค้านำแซลมอนออกจากกระเป๋าและคิดตามราคาที่สั่ง ขอความเห็นใจเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเถอะค่ะ สั่งแค่พอทานอย่าขโมยเลยนะคะ แซลมอนขึ้นราคาเยอะมาก เรียกได้ว่างานนี้ก็ทำเอาผู้คนต่างเข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นว่าเป็นพฤติกรรมที่ไม่สมควรทำเลยจริงๆ